เอาละฮะนี่คุณพ่อคุณแม่คุณเฒ่าคุณแก่น้ำหยังกะบ่ทอน้ำใจ น้ำที่ว่าดีๆได้พ่อใหญ่นี่ละน้ำจิตน้ำใจของคุณพ่อเจ้าภาพคุณแม่เจ้าภาพผู้เพิ่นสร้างน้ำทำบุญสร้างน้ำทำท่านขึ้นมามื้อนี้จังแม่นดีเออพระพุทธเจ้าเพิ่นตรัสรู้ได้กะย้อนน้ำตรัสรู้ได้กะย้อนเขาคำว่าคุณเขาคุณน้ำคุณพ่อคุณแม่เพิ่นว่ากินข้าวแล้วกินน้ำตามไปสิลืมได้จังได้น้ำดีวิเศษคนเบิดโลกหรือว่าหลายประเทศตายเกลี้ยงแอแสบ่เหลือหยังพ่อแปรคนเฮาเท่าพอ น้ำตัวนี้พ่อใหญ่ทำให้เกิดเป็นคนคันมีน้ำกะบ่จนเฮ็ดหยังกะได้สิปลูกผักทำให้วานกาทำหน้าขอแต่มีน้ำมาเฮ็ดหยังกะไงฝนบ่ตกเบิ่งแน่ผมว่าเป็นตาในเทิงจมเทิงศูนย์แม่นเฮ็ดหน้ากะบ่สมบูรณ์ได้เข้าพ่อหน่อยน้ำดีๆบ่ค่อยคุณน้ำเหลือหลายน้ำอยู่ในร่างกายของเฮามีมากคัดอึดๆอยากๆล้างถ้วยล้างซ้ำเป็นจังใดกะบ่งามร่างกายบ่ซื่นแม่นสินอนสิตื่นยามเช้ายามแลง ได้อาบน้ำก็มีแห้งได้ล้างหน้าก็มีแห้งได้เฮ็ดหยังก็มีแห้งคิงเย็นสวยสวย นี่ละเพิ่นว่าได้อาบน้ำนี่ก็ดีบ่คอยคุณน้ำเหลือหลายคันมีน้ำก็สบายปลูกผักปลูกมีแต่เฮือนสามน้ำสี่ก็ยังหูจักกันน้ำสี่น้ำสำคัญน้ำหยังกันแน่หนึ่งน้ำดื่มสองน้ำใส่สามน้ำเต้าปูนสี่น้ำจิตน้ำใจน้ำบริสุทธิ์ผุดพองน้ำใจใสทองอองมีน้ำเลืองใจก็เลยเกิดสดใสสวยงามเกินหมู่ คุณของน้ำมีอยู่เด้อเจ้าเมียคงค่า วันเพ็ญเดือนสิบสองลูกหลานขอขมาทำผิดทำถูกขออภัยให้ลูกได้ล้างหน้าล้างตาล้างน้ำแข็งน้ำขาน้ำก้นน้ำปากขออภัยมากมากเจ้าแม่คงค่าลูกหลานขอบูชาไว้น้ำสากล เว้าเรื่องน้ำพ่อใหญ่มีน้ำแข็งน้ำอ่อนไผกะหูคือกันอาบน้ำอยู่สุวรรณล้างตาล้างหน้าอย่าสะพากันว่าว่าน้ำบ่ดีน้ำสิท่วมทันทีบ้านเมืองเฮาบุญ เบิ่งเป็นอย่างองค์การสหประชาชาติพร้อมกันลงมติให้หูจักคุณค่าน้ำอยู่น้ำกินยี่สิบสองมีนาวันน้ำของโลกทรงเฮาบริโภคปัจจัยสำคัญเฮาก็รวมใจกันสั่นตัวพอใหญ่ อันนี้ละผู้ข้าลืมบ่ได้สิไปใส่ก็แล้วแต่น้ำคุณหลายแท้ๆสิลืมได้ ว่าจัง ได้ เจ้าเมียคงค่าเอ๋ยผู้เพเลี้ยงคนไว้เบิดโลกเมืองมนุษย์คนสิยืนยาวไปกับพ่ออาศัยน้ำขาดน้ำไปเอ๊ะบ่มีได้คนสิตายเบิดทั้งโลกให้ผู้ชาติเถิดไว้อภัยให้ว่าลูกหลาน ละยาให้น้ำท่วมบ้านคนถล่มลงมาให้ประชาชนเฮา อยู่เย็นอย่ามีหอน ย้ำทำหน้าให้ได้เข้าฝนตกไปให้ได้ทั่วอย่าให้แลกและท่วมหน้าเจ้าให้คองงาม ละน้ำสุยางขาดบ่ได้อยู่ในขวดหักมีหลายพ่อใหญ่เอ๋ยน้ำใสๆผ้าเมาหักบวนนัวกินแล้วน้ำในขันในแก้วคือน้ำมูลของหลวงพ่อเพิ่นได้ปลูกเสกให้เฮาได้ดอกอยู่เย็น น้ำสุยางบ่ละเว้นผมยกใส่บ่ลืมคุณ แล้วสาธุสาธุสาธุเด้อ คุณพ่อเจ้าภาพคุณแม่เจ้าภาพท่านผู้ฟังทั้งหลายขอให้มีอายุวันนะสุขะพละพรสีประการประทานให้ ละน้ำใจใสในวันนี้สุขีกันเด้อกันเด้อ แม่ อย่ามีเฒ่าอย่ามีแก่สุขสบายขั้นทวนหน้าหาสถาเจ้า จง เจริญศรัทธาเจ้า จงเจริญว่าเดนอ โอ้ย นอ เด โอ้ยนา อ้าวเดินก่อนทักสันมาเลย โอ้ย ละนอ พี่น้องเอ๋ยเพิ่นว่าสี่กับสี่บวกกันนั่นเป็นแปด แปดกับแปดบวกกันเป็นสิบหก ยกขาเดียวขั้นบ่เบี้ยวหิมหนึ่ง สี่เสาเอาไหมเอาไหม
เอาสองท่อนที่ จะไปต่อเอา
อ่า หมูลงอีกล่ะ ยกขาเดียวขั้นบ่เบี้ยวหิมหนึ่ง อ่ะ โอ ละนอ พี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าสี่กับสี่บวกกันนั่นเป็นแปดแปดกับแปดบวกกันเป็นสิบหก ยกขาเดียวขั้นบ่เบี้ยวหิมหนึ่ง สีเศร้า เว้า โอ้ย ละน้อย น้อย นวลลวน แม่นว่าน้อนายแม่นว่าน้อนายสักกะลาดลวงลำปีใหม่มาถึงพอตกเดือนเด้อแม่ละเมษาใหม่มาถึงแล้วแถวประชาชนเฒ่าเอาการงานแลนแสนดีใจเด้อแม่นตื่นเต้นเห็นฟ้าใหม่มาเมฆละก็ไหลทั่วฟ้าคือคืนเสียงดังมีทางฝูงนาโคนักลอยลงน้ำตามประเพณีพื้นแดนคนคนว่าเด้อย่าแม่พี่นาคาเล่นน้ำตามทองทั่วตะเวนหางดีเต้นแขวขอบตีตกมีนั่นเด้อจะว่าโยว่ายกใส่กันละเป็นก่อนอ่อนละซ้อนเสียงฝ่าใสแป๋วเปลี่ยนปองเป็นนั่นเด้อเป็นฟ้าหกฝ่าห้องคนเฝ้าใส่งานเสียงละผู้ตาเจ้าบ้านฟันแอกหาไทยจักว่าไผ่หรือมันละสวนเส้นเป็นบ่อทางสวนปอฟันใหม่ไทยหน้ากาวานเด้อในเด้อเพิกขาชาติต้นใหม่งามขึ้นเลือนหลังฝ่ามันห้องดึงดังฝนละลังลิ้นตกเดือนหกมาพอดีบูป่ามันขึ้นละพักกันบืนน้ำน้ำไหลตามห้วยห้องของในน้อยป่าเต้นสวนเส้นดุกดิดเต้นเข่งคอป่าขาวคนละก็เศร้าเอาแห่วานลงผงของสัตว์ละก็อ๋อแอห้องนำกันละสมซื่นเอื้องมากอย่างเขียดหมูโหห้องสัวแซวเขียดบักแดงห้องแล้วขั้นขากซึ่งกันมันลดเต็มเด้อแม่ละในหนองไข่ใหญ่เป็นปุ่มคนมาถึงต้นตุ่มไหลฟูอ่างลางจักเอื้องเผาโน่นละแม่นเอื้องอย่างเขียดขาคำเขียดน้อยลอยเลียนอยู่ว่างจนว่าเด่นละเด้อแม่นดึงดังกบเขียดปูปลาจับแล้วหักขาปูปอนลงในของจักกระบองไผ่แถ่แล่ไปจนหุงลุงแม่ป่าลุงแม่ป่าสาวลาจอยจีจากเดือนหกเด้อแม่นแล้วดีกางอกเลยเขียวเลียวลงไปงานหน้าหุดกันแดงลาพวกประชาเฮาพร้อมปักดำทำตืม ทับถือฝนกะลินหยาดหน่อยเดือนเก่าเลกลงใกล้แล้วพอใกล้บนฟ้าสีโค้งลมอวยวิดฝนเดือนสิบจนละมาถึงหมู่แจนแว่นห้องพักนอต่อตองลมวอนหนาวสั่นเดือยาแม่เดียวก็เข้าบอนบันพ่อเขาพารามกบแล้วก็ขึ้นจากน้ำลีซอนน้ำโพนบ่เห็นตัวลงวังอยู่น้ำเฟยลีปลาละก็หนีลงน้ำวังได้มันใหญ่ดุกก็เข้าลีไงหาสนอยู่หูสัตว์มูดีมันลู่ยามเมื่อฝนบิดต่างกับคนเฮาโนหมูป่าในน้ำคนเฮาโนบ่เลือกยามมันแล้วแข็งมาโนพอสินบ่สินแข็งแล้วใส่เลยใส่เลยเดือนสิบเอ็ดละไม่คุณเจ้าเอ้ยไกออกพรรษาเจ้าหัวซาเด้อเป็นตีกองออกลมหุ้มเต้าสิเอาบุญอย่างเจ้าส่วนกันเด้อบูบุญกฐินออกผ้าเอาบ่บูเฮาแล้วฮานี่ไปจ้างไฟลำก่อนปาลินยาเด้อเป็นเสียงดังดูใส่ไปจ้างอันสตางมีไว้ไผมันเด้อบูสามสี่หมื่นพุนนาโมดีจ้างเอาเพราะเขานั้นลำได้หลายอันเอานั่นเด้อเอาละเฮาเห็นพร้อมเห็นพร้อมสี่หมื่นกับบ่บาลำแล้วดีขึ้นนะผสมจ้างขาหลายผสมจ้างขาหลาย เอาเด้อแต่ว่าซ้ำนั้นว่าซ้ำนั้นพ่อสู่กันฟังเด้อยาแม่ละที่ใหญ่ตอนหลังตอนหลังละผู้ฟังมันเยินสิเดินละไปนะลีลาขายางไปละนางเด้อแม่นบาดนี่ผู้เดินดันเที่ยวไปพร้อมภาคนี้เข้าป่าเดินดงพร้อมภาคนี้เข้าป่าเดินดงว่าสิพานางสาพุตาละเดินละดงกวงให้กวงฟันเต้นก็เลยละเต้นเต้นใส่และนั่นดื้อเห็นลำตรวจไม่ละใบสอนพงซ้อนไม่เกิดสอนผู้สอนอะไรใบขี่ไม่เกิดสอนผู้สอนอะไรใบขี่เห็นชะนีมันขันละละละโอเสียงโอโอละโนมันห้องกลางดงพงป่าเด้อยายแม่ชะนีหาคู่สอนผัวเก่าเก่าหลังเว้นแต่งชาติแต่ปางก่อนนางนีเว้นแต่งชาติแต่ปางก่อนนางนีมันนี่มีแนวตัวจังเราลืมผัวเขาสิไก่เขาขันผู้เขาละกันปากซองมองนั่นดื้อละผู้เห็นป่าไม่ลมต้องต่อยตีดงผู้ดีเหียกสื่อหิมพานเป็นนั้นเด้อพระละก็มีกระสูก็มีกระบุผู้เป็นละหมูละมีฝูงลำต้นกระโดดกระดำแก้มนอมีนั่นแล้วเห็นเหล็กตอกเหล็กปูต้นละเต็นส่วนเส้นเห็นบ่อนั่นเหลียวเบิ่งหม้อแค้นเห็นบ่อนั่นเหลียวเบิ่งหม้อแค้นทำมาแกงแกนเสียงกระบีบโอแก้มเอียงกันเสียงดังหมูกะลมตีจันจันเด้อยายแม่ข้านี้ลมพัดเผาล้านต้นล้นตองเสียงงาตองลมทางมันหักสองนั่นเดินไปเฮาลงเศร้าผักก่อนหน้าเข้าดีลี่ลาใหญ่ไปสันละจอดนอนป่าบ่รออยู่สาผ้านองนวลเดินหนาหนานวลแค้นส่วนไว้ก่อนเท่านั้นนา
แต่เสียงบ่มือพี่คักไง